เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับผมหายหน้าหายตาไป 2 วันพอดีมีติดงานเกมอื่นนะครับ ยังทำไม่เสร็จเลยนะ แต่ก็ขออนุญาตมาบอกไกด์เพื่อนๆแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะปั้นตัว ลงมังกร ลงพี่วัว ลงไฮด้า ลงดันน้ำดันไฟดันทอง อันนี้จะเป็นสรุปข้อมูลที่ดีมาก อันนี้ให้เครดิตคุณอูนะ คุณอูนะครับแต่มีจำชื่อไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าคุณอูแกจะลงแบบข้อมูลดีช่วยเหลือผู้เล่นหลายเกมทุกคนนะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูครับตีมังกรนะอ่ะเอาแบบง่ายๆบางคนอาจจะไม่ได้แปล ไม่ได้ลง mod ภาษาไทยก็ได้อาจจะงงไงว่าต้องปั้นตัวไหนมีก็เลยขออนุญาตสรุปให้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้หมียังไม่ได้เล่นเลยนะ เดี๋ยวหมีให้ดูก่อนตัวมังกรหมีนะ ถ้าเกิดหมีปั้นครบอะผ่านชัวร์แต่ว่าตอนนี้ยังปั้นไม่ครบครับเดี๋ยวไว้ก่อน นี่เอามังกรก่อนเลยนะ เอามังกร7ถึง9ที่หมีเห็นมาที่เขาใช้กันนิยมนะครับ แต่ว่าที่หมีเนี่ยถ้าเกิดสมมติหมีปั้น6ดาวครบอะหมีผ่าน7สบายๆถ้าจะปั้นเอาผ่านมังกรนะครับอันดับแรกเลยก็คือต้องมีน้องแกะยูริเนี่ยเอาไว้กันไฟถูกปะ ถ้ามีรูดี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีรูดี้ก็เอาอีวานก็ได้ครับมาสร้างเกาะให้กับเพื่อนๆราเชลไว้ลดเกาะแล้วก็เอสไว้ลดเกาะแล้วก็ damage ถ้าเอาผ่านง่ายจริงต้องเซอิน แต่ไม่มีก็จูปี้ก็ได้ครับจูปี้ได้จากการสร้างเลยสบายๆจูปี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือต้องตั้งป้อมก่อนแต่เซอินมันไม่ต้องเลยก็แค่นี้ครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติที่เขาผ่าน 9 กันเนี่ย คือเขาจะบอกว่าเขาจะเอาเดลโลนมาแทนราเชลนะเท่าที่มีเห็นนะ เพราะว่าเดลโลนมันทำให้การโจมตีกายภาพแรงแล้วตัวเดลโลนมันตีเป้าเดียวแรงด้วยครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่าหมีมองว่า 7 กับ 9 เนี่ย เอาได้แบบพูดตรงๆเลยนะ เอาผ่านแค่ 7 ก็พอครับ จากที่มีคนทดสอบมาเขาบอกว่า 9 กับ 10 แค่ drop ของ 6 ดาวง่ายกว่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าไม่ได้แบบเป็นสายเติมหนักเนี้ยสายฟรีก็เน้นแค่ 7 เอาแค่ 7 ผ่านก็พอครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเกมนี้มันต้องปั้นหลายตัวไงถูกป่ะมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆปั้นทุกตัวเลยมันก็ไม่ได้อะ อันนี้จบไปในส่วนมังกรนะครับเออเดี๋ยวขอขึ้นมังกรให้ดูก่อนเดี๋ยวขอขึ้นมังกรให้ดูก่อนอ่ะดูตรงนี้จะเข้าใจง่าย ถ้าคนลง mod ภาษาไทยตอนนี้ก็ง่ายแล้วครับอ่ะตัวกันหมดสติคืออีวานหรือซิกก็ได้แต่ซิกจะภาษีดีกว่านะซิกมันจะมีท่าตีเดี่ยวแรงมากเลยอะถ้าหมีจำไม่ผิด ตัว damage ไม่มีเซอินก็ปั้นจูปี้เลยครับหมีก็ปั้นจูปี้มา6ดาว ก็จะเสียเวลาแค่ตั้งป้อมแค่ turn นึงแหละแล้วเสร็จแล้วก็ยิงแรงมากครับ จูปี้กดสร้างตรงนี้ได้เลยครับเป็นตัวฟรีครับสายฟรีสายเติมน้อยสามารถเล่นได้ครับ จูปี้ก็ใช้ผ่าน9ได้แต่อาจจะต้องทำแน่นกว่าเซอินนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ก็เป็นตัวฟรีนะครับ จูปี้บีเพิ่งทำไป เอลหัวแดงๆอ่ะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ๋อไม่ใช่ครับนี่หัวชมพูคนนี้ครับนี่จูปี้ครับทำได้เลย6ดาวเลยยังไงก็การันตีผ่านมังกรอ่ะแต่ว่ายากกว่าเซอินติดนึงแต่ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ตัวการเผาไหม้ก็จะเป็นเอเรียลหรือยูริแต่แนะนำว่ายูอีนะอย่างน้อยได้ฮิวได้นะครับจะดีกว่า จบไปส่วนมังกรนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดไล่ไปเลยแล้วกันเนาะพูดไล่ไปเลยแต่ว่าอันอื่นหมียังไม่ว่างเล่นนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันนี้แหละเดี๋ยวมาทำกันปัญหาคือหมีเล่นเป็นสายฟรีด้วยแหละมันก็เลยแบบทรัพยากรมันก็ไม่ได้แบบ6ดาวปั้นแป๊บเดียวทันไงมันก็ต้องรอแป๊บนึงด้วยนะครับแล้วหมีก็ไม่ค่อยว่างด้วยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะอ่ะเอาไปส่วนดันวัวต่อเลยครับ ดันวัวนะครับเห็นไหมนี่คุ้มกันการเป็นหินก็ต้องแบ็คโรดแต่แบ็คโรดนี่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีก็อย่าไปกินแล้วกันเก็บไว้ครับก็ถึงมาทำไกด์ตรงนี้ก็เพราะว่าอยากจะแนะนำผู้เล่นบางคนเผลอกินไปแล้วไงใช่ไหมอย่างน้อยเหลือไว้สักตัวหนึ่งครับเอาไว้ผ่านเนาะ ต่อไปคุ้มกันเลือดไหลนะครับเป็นในส่วนพี่คารอนนะครับพี่ไอ ที่มันใส่หมวกต้นไม้ถือกระทา dealer เอา sniper หรือ sniper มายิงเลยครับใครปั้น sniper ไปก็มายิงวัวเลยครับที่นี่ได้เอสปาด้าไม่มีไม่เป็นไรครับเอา sniper ยิงผ่านได้ครับ ต่อไปก็คือหลักๆก็มีแค่เลี้ยง3ตัวนะครับ ต่อไปพี่งูไฮด้าห้าเสียนหรือถ้าบ้านเราคงเรียกพญานาคมั้งเนี่ยแบบเนี้ยนะ <laughs> บ้านเรานี่เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยพญานาคป่านนี้บูชาแล้วเชื่อหมีดิถ้าเกิดคนไทยเราเจอแบบเนี้ยป่านนี้เรียบร้อยแล้ว รูปปั้น3หัวเรียงกรุงเทพเลยมั้งป่านนี้เรามาส่วนนักล่าเหล็กไหลหรือไฮด้านะครับอ้าววิกตอเรียมาการอัมพาตยืนสวยๆครับตามที่เขาเขียนเลยเห็นไหมคุมการติดพิษยืนสวยๆลูซี่มุ่งมั่นโจมตีอสุราเปิดด้วย skill นี้ให้โดนตัวกลาง dealer แนะนำนะครับปั้นให้แรงๆเลยก็คือยูริโอ้โหยูริยังไม่เคยมีแล้วปาร์คคาร์ดก็ไม่มีก็ตอนนี้ยังไม่ต้องไปโฟกัสพวกนี้เน้นแค่มังกร ผ่าน7ให้ได้ครับผ่าน7แล้วก็ใส่ของ6ดาวทุกตัวแค่นี้ก็เล่นผ่านง่ายแล้วครับเอา step แค่นี้ไปก่อนตอนนี้ ต่อไปเป็นในส่วนธาตุนะครับแล้วเดี๋ยวมีขอบอกห่อเพิ่มเติมความรู้สึกของหมีเองนะครับต่อไปเป็นส่วนธาตุไฟนะครับนี่เห็นไหมคุ้มการเผาไหม้นะครับก็จะมีส่วนยูอีถ้าใครที่ปั้นมังกรมาก็ปั้นน้องสัก5ดาวก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดจะลงมังกร8 9 10คงต้อง6ดาวไม่งั้นยืนไม่ได้นะครับ ต่อไปแช่แข็งนะครับก็จะมีในส่วนลาเนียสไปซ์แล้วก็ น้องไอ้นั่นน่ะ เทวดานางฟ้าเฮเวนเนียนะครับแต่คงไม่ได้ปั้นส่วนใหญ่จะปั้นลาเนียมากกว่าเพราะว่าเอาไปใช้อีกดันหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน ดันธาตุน้ำแข็งนะครับนี่ดันธาตุน้ำแข็งก็มีคุ้มกันเห็นว่าถ้าเราปั้นลาเนียมามันใช้ได้ทั้งสองเลยครับปั้นแค่5ดาวก็พอแล้วลาเนียนะครับ ต่อไปไม่สามารถฟื้นฟูได้ก็จะเป็นส่วนแคตตี้เอ้ยแคตตี้นี่มีนะโคอี้ก็มีนะครับก็เก็บไว้สักตัวหนึ่งแล้วกันแนะนำแคตตี้ครับน่ารักกว่าแค่นั้นแหละไม่เกี่ยวเลยต่อไปเป็นในส่วนติดพิษนะครับธาตุดันธาตุน้ำนะครับก็จะมีในส่วน damage ที่เราควรจะต้องทำนะคือไอ้ดันธาตุน้ำเนี่ยมันผ่านเพราะว่ามันติด stack พิษครับอันนี้หมีก็มีอยู่ใช้ เลกับจูปี้อยู่ครับมันยิงแป๊บเดียวตายเลย ถ้าใครที่ปั้นมังกรปั้นจูปี้มาก็สามารถใช้2ดันได้เลยครับประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้ทำทีมเสร็จก่อนนะ ส่วนธาตุดินนะครับก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็คือเราต้องมีตัวการ stun ก็คืออีวานหรือว่าซีก็ได้แต่ว่าซี damage แรงกว่าเยอะนะอีวานมันก็เปิดโล่ให้กับเพื่อนๆก็ค่อนข้างดีนะครับต่อไปเป็นในส่วน เผาไหม้มีใครบ้างลาเชลเจฟเบลลิก้านะครับสนิปเปอร์ยูรีก็สามารถเลือกปั้นได้เลยก็ถ้าไม่มีใครตรงนี้ก็เอาลาเชลได้ครับ skill หนึ่งลาเชลไอ้นกฟีนิกซ์มันไอ้นี่ครับลดเกราะ แล้วก็อีก skill หนึ่งเผา เรามาดูในส่วนธาตุแสงนะครับธาตุแสงก็นี่ คุ้มกันไฟช็อตเห็นไหมครับโคอี้ dealer แนะนำคือ damage ก็เลือกเอาได้เลยครับเจนยูริ โซอี้โจ๊กเกอร์ เลือกได้เลยตรงนี้นะแล้วก็ขจัด buff ก็มีโจ๊กเกอร์กับโซอี้ครับ แนะนำให้เอาโจ๊กเกอร์หรือโซอี้เพราะว่าจะได้2อย่างดีกว่า เลือกเอา ต่อไปเป็นในส่วนความมืดนะครับความมืดนี่มันชอบสั่งตายครับเราต้องมีเจ้าลีโอไอหมาป่าเนี่ยอันนี้มีอยู่ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ขจัด debuff นะครับก็จะมีรูดี้โคอี้แล้วก็ลูซี่นะครับเลือกเอาได้เลยตัวแรกกับตัว2หาไม่ยากแต่รูดี้นี่หายากครับต่อไปตัวเลือดไหลก็เลนี่หมีปั้นใช้ได้แทบทุกงานเลยเลดีมากอ่ะ เลเนี่ยเรามีตัวไหนก็เอาเลยครับลีโอมี stack เลือดไหลก็เลือกเอาเลยครับลีโอถ้าลงลีโอก็จะดีครับมันได้2แบบเลยมาคุมกัน death แล้วก็เลือดไหลด้วยนะครับต่อไปสุดท้าย dungeon ทอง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 เห็นไหมครับตัวลดพลังป้องกันมีราเชลมีเอสจริงๆตอนนี้เอสก็แจกก็มีทุกคนราเชลก็มีด้วยนะครับ ต่อไปเพิ่มพลังโจมตีเวทก็จะมีส่วนวิกตอเรียนะครับสามารถเอามาลงเสริมได้เพิ่มปริมาณความเสียหายก็ แอเรียลแล้วก็ dealer แนะนำก็มียูริแล้วก็ปาสคาร์หาค่อนข้างยากอยู่ยูริยังมีไม่เคยเปิดได้เลย ก็หลักๆก็มีแค่นี้เองครับก็สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ไม่ใช้ในดันไหนก็สามารถเก็บกลับไปใช้ได้นะครับอย่าเพิ่งอย่างน้อยถ้าเกิดมีตัวที่มันต้องใช้จริงๆเงี้ยเก็บไว้สักตัวหนึ่งครับแค่นั้นเองจบเรียบร้อย ต่อไปเป็นในส่วนหอนะครับผมแล้วก็กุญแจกับทองหาที่ไหนนะครับเพราะว่าเกมนี้ใช้ทองค่อนข้างเยอะนะขนาดตะกี้เขาแจกไม่มีล้านหนึ่งยังไม่พอเลยนะครับ หอแต่ว่าตัวหมียังไม่มีนะแต่ว่าหมีบอกไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่เขาเล่นหอไป70นะครับ ตัว damage ข้างหลังเน้นเป็น skill หมู่ครับ เพราะว่าหอเนี่ย monster เนี่ยมันจะมีอยู่ 5 ตัว 3 wave ใช่ไหมครับ ก็อันนี้แนะนำเลยถ้าเกิดไม่มีเจฟกับเบลลิก้าก็เอาเป็นในส่วนนินจาครับ เพราะว่าปั้นง่าย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีเจฟหรือว่าเบลลิก้าก็สามารถเอามาแทนราเชลได้ราเชลก็ไปอยู่ตำแหน่งหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าราเชลก็มี skill หมู่เหมือนกัน แต่ว่าเราเน้นเป็นตัว skill หมู่โดน 5 เป้า 2 skill ผัดกันใช้ครับแป๊บเดียวผ่านแป๊บเดียวผ่านอย่างนี้จะดีกว่าต่อไปอีกตัวที่ 3 ที่ควรจะมีก็คือ S นะครับ เพราะว่าลด def ฝั่งตรงข้ามเลยฟรีๆแค่ยืนหน้ารองเดียวก็ลด def นะครับ ส่วนตัว heal ถ้าเกิดไม่มี ลีน่าก็ปั้นคารินได้ครับ แต่ว่ามีลีน่าจะดีกว่าเพราะมี heal หมู่นะครับ น้อง heal แรง ต่อไปตัวแทงถ้าไม่มีรูดี้ก็เอาอีวานก็หลักๆเขาใช้อยู่แค่นี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนการหากุญแจนะครับ วันหนึ่งก็ได้กุญแจอย่างต่ำก็1,000อ่ะแต่ว่ามาเกมมันจะมีแจกนะอย่างวันนี้ก็แจก100 200แจกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันดับแรกก็คือ quest ครับรายวันทำไปเลยครับ มันจะมีแจกกุญแจเยอะมากแล้วตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำนะครับ ต่อไปอย่างที่2นะครับก็คือสู้ซื้อกับน้องอลิคนสวยอันนี้มีแนะนำนะแพ็คแรกควรซื้อครับกุญแจเนี่ย ยังไงก็คุ้มมาแพ็คเนี้ยถ้าเล่นยาวๆนะครับ ต่อไปแพ็คกุญแจอันนึงก็คือซื้อกุญแจตรงนี้เลยครับ แต่ว่ามีแนะนำให้ซื้อแค่ ruby 50 พอครับ ซื้อทั้งหมด 10 แพ็คแต่ถ้าเกิดเป็น 80 ขึ้นไปจะฟาร์มไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเราซื้อกุญแจฟาร์มบี้50เนี่ย มันที่เราเสียไปเนี่ยมันจะเข้าทุน แต่ว่าเราจะได้พวกกิกกี้3ดาว2ดาวมาอัพตีบวกเพียบเลยกับเงินกับทองกับของไงก็คุ้มสำหรับหมีนะ ต่อไปเป็นในส่วนซื้อตรงนี้อันนี้เป็นแต้มเพื่อนครับ add เพื่อนแล้วก็ส่งแต้มให้ต่อไปนี้เป็นในส่วนแต้ม G คือแต้มกิลครับก็สามารถแลกซื้อตรงนี้ได้ก็จะเป็นในส่วนกุญแจฟรีๆนะครับแต้มกิลมาทำที่นี่ครับทำภารกิจต่างๆครับนี่มันจะมีให้ทำเห็นป่ะเหรียญ G นะครับก็ทำให้หมด อย่างที่3คือซื้อครับซื้อกุญแจใช้เงินบาทนะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดูคุณทรัพย์การซื้อในร้านแอลิสนี่แหละต่อไปก็คือแจกจากน้องจดหมายครับโอ้โหมีแจกทุกวันเลยนะ100 200แจกจากน้องเมย์นะน้องเมย์มาแจกให้ทุกวันหลักๆกุญแจก็มีอยู่แค่นี้ครับถ้าเกิดสมมติรีแล้วก็ มีอีกผ่านด่านถ้ามีจำไม่ผิดนะถ้าจบ3ดาวมันจะมีแจกกุญแจเยอะมากนะครับ เนี่ยเห็นนะกล่องกุญแจ60กล่องหนึ่งได้60นะครับ ก็6 5 30 300ก็เราจะได้ฟรีตรงนี้บางแมปก็จะมีแจกครับก็พยายามทำดาวให้ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการหาทองนะครับก็เช่นเดียวกันเลยก็คือการฟาร์มนั่นเองนะครับก็เกมนี้เราสามารถ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมปล่อย71กับ9 91แต่ว่าถ้าเกิดไปไม่ถึง91ก็เอา71ก็ได้ครับนี่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับคำสั่งข้างล่างที่อันนี้มันจะกดเอาตัวตีหมู่ของเราเนี่ยมาตัวหนึ่งให้อยู่แล้วแล้วมันก็จะกดเปลี่ยนเด็กของข้างหน้าของเราที่เป็นเลเวล1ถึง40 เลเวล1ถึง4ตัว เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าเกมนี้ถ้าเราฟาร์มเลเวลของ monster เนี่ยถึง 30 เราจะได้ ruby ฟรี 20 สามารถฟาร์มตัวซ้ำได้ ตัวไม่ซ้ำก็ยิ่งดีครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตฟาร์มให้ดูนะครับ นี่กดอันนี้เลยครับ แล้วเราก็กดดูว่ากุญแจเรามีเท่าไหร่เราก็กดไปมี132มีก็กดไปแค่นั้นเองครับ แต่มันก็จะเปลี่ยนกีกี้ให้อยู่ข้างหน้าเรา4ตัวเห็นป่ะ แล้วก็มันก็จะเอาตัว skill หมู่ที่แรงสุดของเรา อ่ะ อันนี้หมีก็จะเป็นนินจานะครับ นินจาฮาคุโดยฟับ นี่3,000ครับ skill หมู่โดน5เป้าเป็นไง ยิงทีครับฮาคุโดยโชลิเคนบลับเนี่ยเรียบร้อยจบนะ หาเงินยังไงก็เราก็เอากุญแจต่อวันเนี่ยมา1,000อยู่แล้วเห็นไหมเราจะได้เงินอยู่ที่1,900ครับบางทีก็ได้ของขยะอะไรพวกนี้เห็นไหมก็เอามาก็เอาไปขายได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีกุญแจอยู่แล้วในวันละพันเพื่อนก็ฟาร์มยาวเลยครับแค่นั้นเอง อีกอันนึงในการหาที่หมีฟาร์มทั้งวันนะหมีได้อยู่ประมาณ 4-5 แสนนะแต่เพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อแพ็กเกจได้ทองเพิ่มด้วยครับอันนี้หมีแนะนำถ้าจะเล่นจริงจังก็ควรจะเติมนะ แต่อันนี้หมีเล่นอยู่เกาหลีหมีไม่ได้เติมครับเพราะว่าเนี่ยอันนี้คนซื้อแพ็คที่2อะ แพ็คที่2หมีว่าคุ้มแต่มันได้ XP มันได้ XP นะครับยังไงก็มันหมีว่ามันคุ้มกว่า ต่อไปการหาทอง แบบสุดท้ายนะครับนี่ดันทองเลยครับฟาร์มเลยครับ50,000นี่60,000เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตังก็สามารถฟาร์มนี้ได้เลย ทองลงก็ที่หมีลงไกด์ตอนต้นคลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถจัดตัวลงได้เลยครับนี่ดูตรงนี้ได้เลยก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้คนเล่นเกม Seven Knights Rebirth จะมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มีใต้คอมเมนต์ได้นะครับอันนี้หมีแนะนำว่า เล่นเกาหลีไม่ต้องไปรีบมากครับหาข้อมูลอันนี้หมีก็แค่หาข้อมูลยังไม่เล่นจริงจังตอนนี้ก็ทำหลายเกมด้วยก็ไว้ก่อนเดี๋ยว global เดี๋ยวค่อยเอาจริงประมาณนี้ครับแล้วเจอกันนะครับ